โอ้โหร้านนี้สวยงามมากเลยอะ
อืมใช
สวยสง่่า
ร้านใหญ่
สวยมาก โอ้
สวยมากใหญ่ด้วย
ใหญ่โตมโหฬาร
ใช่
โหหมวยแกโชคดีมากเลยนะ ที่แกได้มาทำงานที่นี่ สถานที่ใหญ่โตขนาดนี้
ใช่คนจบสูงๆอย่างฉันนี่นะต้องทำงานร้านใหญ่ๆแบบนี้นี่แหละตอนนี้อาจจะเป็นแค่รองผู้จัดการอนาคตไม่แน่ฉันอาจจะเป็นผู้จัดการก็ได้
หมวยแกจะเป็นผู้จัดการร้านนี้เลยเหรอใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ฉันฝากเนื้อฝากตัวแกหน่อยสิ
อืม
เฮ้ยฉันอยากเข้าไปดูแล้วว่าข้างในไปเหอะเร็วๆสิ
ได้สิ
ไปเข้าไปข้างในกันเถอะ
ร้อน
อุ้ยเกะกะเนาะพวกคนงานเนี่ย โอ้ยเกะกะ
พวกไม่มีการศึกษาก็ทำงานต่ำๆแบบนี้นี่แหละ
ใช่
น่าสงสารเหมือนกันเนาะ
ใช่
คุณผู้หญิงครับพอดีว่า
ไป เราไปข้างในกันเถอะหมวยมาอยู่กับพวกชั้นต่ำใกล้ๆอย่างนี้ไม่ได้หรอกไปเถอะ
สวัสดีค่ะผู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอาเชิญนั่งก่อนจ้ะเชิญจ้า
จัดการ
ขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับนะหมวยที่ได้ทำงานร่วมกัน
ค่ะขอบคุณค่ะผู้จัดการหมวยดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับผู้จัดการค่ะ
เอ๊ะ ออฟฟิศมีอยู่แค่เนี้ยเหรอคะผู้จัดการ เขาไปไหนกันหมดคะเนี่ย
อ๋อเขาออกไปข้างนอกกันหมดนะจ๊ะเหลือฉันอยู่คนเดียว หมวยถ้าติดขัดตรงไหนไม่รู้ตรงไหนเรียกฉันได้นะจ๊ะจะอยู่ห้องข้างๆนี่เอง อ๋อ ลืมฉันจะลืมบอกไป วันนี้พ่อของท่านประธานก็จะเข้าบริษัทนะจ๊ะ บ้านท่านอยู่ใกล้ๆนี่เอง
จริงเหรอคะผู้จัดการ
จริงสิ
แล้วผู้จัดการคะ
เดี๋ยวนะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะค่ะค่ะจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละค่ะค่ะ
คงจะอยู่เป็นผู้จัดการไม่นานหรอกแกว่าไหม
ใช่นะสิ ถ้าแกเป็นผู้จัดการ ฉันก็จะได้เป็นรองผู้จัดการ ป่ะ ไหนๆผู้จัดการก็ไม่อยู่ละ เราลองเดินไปดูซิว่าที่เนี้ยมีอะไรบ้างหมวยป่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอ้ย อีหมวย สิ่งนี้แหละที่กูต้องการที่กูมาสมัครงานที่บริษัทนี้ โอ้ยอีหมวย
โอ๊ยนี่แกรอฉันเป็นผู้จัดการก่อนเดี๋ยวฉันจะทบให้แกอีกผู้ชายน่ะ
อีหมวย นี่แหละ มึงถึงต้องรีบเป็นผู้จัดการ กูจะได้เป็นรองผู้จัดการ โอ๊ย
อุ๊ยมีคนมา
ไป ไปเร็ว
เฮ้ยนี่มันลุงแก่เก็บขยะเมื่อเช้านี่
ไหน เอ้า มาได้ไงเนี่ย
นั่นสิ นี่ลุงจะเข้ามาทำไมเนี่ยเหม็นทั่วออฟฟิศหมดละสกปรกก็สกปรก
เออคือหนูคือว่า
อุ้ยอย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้ได้ไหมออกไปเลยไปสกปรกก็สกปรก
มากันทำไมเนี่ย
เออ
มากันเต็มออฟฟิศ
ไปเลย จะออกไปดีๆไหม
ทำไมหนูพูดกับลุงแบบเนี้ยลุงหืม ลุงอ่ะเราไม่เคยรู้จักแท้ๆอะทำไมดูถูกกันขนาดเนี้ยครับพูดจาไม่ดีเลย
เฮ้ยอย่าทำเป็นพูดดีเหอะออกไปไป
มาได้ไงก่อนเถอะหมวยมึงดูสิ
ไปไปไปเหม็น
โห
เหม็น
โทษนะครับแล้วผู้จัดการล่ะครับ
ก็นี่ไงครับผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่
ทำเป็นรู้จักผู้จัดการ ฉันนี่แหละผู้จัดการ จะมาขอเงินแล้วก็กลับไปคุยขยะเหมือนเดิมแล้วสิ ไปเลยไป
เอ๊ะไอ้อะอะไรกันอะเสียงดังอะไรกันไปถึงข้างนอกเลย ท่านประธานสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้บริหาร
เออ คุณผู้จัดการครับเดี๋ยวไปหาผมที่ห้องหน่อยนะ
เชิญครับคุณพ่อ
ค่ะท่านประธาน
เดี๋ยวเจอกันครับผม
ค่ะท่านผู้บริหาร เธอสองคนซวยแล้วล่ะ
สวยแล้วเลยลูก
แล้วกูจะไปทำงานที่ไหนอีกล่ะอีหมวย
คุณผู้จัดการนั่งตรงนี้ครับ นโยบายของบริษัทผม ไม่ต้องการคนที่มีความประพฤติที่ชอบดูถูกคนอื่นอย่างเช่นพวกคุณสองคนนี้
อย่างที่ท่านประธานพูดนะครับ บริษัทเราอยู่กันแบบครอบครัวครับผม ไม่ดูถูกคนอื่นครับ
พนักงานของเราทุกคนนะครับไม่ได้มองพวกเราเป็นแค่ผู้บริหาร พนักงานของเราทุกคนมองพวกเราเป็นครอบครัวครับผม ทำไมพวกเราถึงไปเก็บขยะหน้าบริษัท เพราะว่าพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือแบ่งปัน เพื่อที่ว่าบริษัทเราอ่ะจะได้เติบโตก้าวไป
คุณสองคนนะครับคุณจะรู้ตัวดีแล้วนะครับว่า บริษัทของเราไม่เหมาะสมกับคุณ ฉะนั้นนะครับ เชิญครับ